มาเป็น center แบบนี้เนาะ
ครับพี่โซครับ
เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวถามอะไรพี่ติค่ะ ตัวเจ๊มาช่วยถามหน่อย
เดี๋ยวเราเข้าขยับทีเดียว
เดี๋ยวกูไปอยู่ฝั่งโน้นให้
ข้ามไม่ลง ด้านหลังด้านหลังมากดไลค์แล้ว
มันเป็น
ด้านหลังน้อง
เอาเงียบเริ่มจากลูกเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ออน EP แรกแล้วเราสองคนแบบ
ตอนนี้ใจผมก็
ใจสั่น
สั่นพอสมควรเพราะว่าตื่นเต้นมากที่เจอทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ไม่งั้นเริ่มจากแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อน
เริ่มจากฝั่งหนูกันลูก
รับบทเป็นอะไร
แนะนำตัว
พูดได้เลย
แนะนำตัวเล่นเป็นอะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมปองภพสำราญชัยกรครับ ชื่อเล่นชื่อภพครับ รับบทเป็นพีทครับ
สวัสดีครับ ผมกิตงามให้กิจาครับรับบทเป็นอ้นครับ สวัสดีครับ ผมแอลมอน ภูมิส่วนเซอร์สถิตครับ รับบทเป็นปุณครับ
สวัสดีครับโปรเกรสภาสวิทครับธรรมสังคีติรับบทเป็นโน่ครับ สวัสดีครับสกายครับทัศน์อนุรัตนากินครับรับบทเป็นมาวินครับ
สวัสดีครับเคนครับนายชพงศ์ภูซับมณีรับบทเป็นเปอร์ครับ
สวั
สดีครับเจนเจครับพี่พร้อมพรทิพย์โสภาครับรับบทเป็นโอมครับ
สวัสดีครับโตโต้ครับโตโต้ชัยวัฒน์เสรีวิริยากุลครับรับบทเป็นมิกครับ
สวัสดีครับวชิรวิทย์วิริยากุลครับรับบทเป็นปี้นะครับ
หนูเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหม
จริง ๆ ผมเคยนะครับ แต่ว่าแบบก็คือแบบเหมือนทำมันบ้านย้อนไปดูเฉยๆครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอ่านนิยาย ครับผม
แต่รู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นคือแบบมันเป็นซีรีส์ที่ดังมาก
อ๋อทราบครับทราบครับ
ก็มาเล่นแล้วยังไง
ก็รู้สึกตอนแรกก็กดดันตัวเองว่าแบบตัวเองจะเล่นได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม ก็ทำตัวเองแบบปิดกล้องมาก็ทำได้ครับ
ใช่
โหจริงๆผมเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับ Love Sick แต่ว่าแบบว่ายัง ยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะได้รับบทก็ยังไม่เคยดูแต่ว่าพอได้รู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ ผมก็ทำการบ้านด้วยการแบบอ่านนิยาย หรือแบบกลับไปดูซีรีส์หรือว่า ดู ทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับ Love Sick
พอเราต้องมาพูดกันแล้วเราจะต้องทำความรู้จักกันยังไงบ้าง
ทำความรู้จักกันยังไงบ้าง ผมก็แบบ ตอนแรกอาจจะมีแบบอะไรที่ไม่ชอบกันผมก็แบบ คุยกันอะไร ก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยแบบปรับความเข้าใจกันว่า อันนี้แบบไม่ชอบนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็ลองแบบปรับความเข้าใจกัน
เอามันมีเก็บ โปรเกรสไหมลูก
ไม่ชอบพอไม่เกี่ยว
ไม่ชอบ
ไม่ ถ้าโปรเกรสไม่มีนะครับ เพราะว่า แต่ว่า แต่เขามีอ่ะ
ไม่มันหล่อเกินผมไง
คือเราติดเรื่องนี้เลย
ใช่
แต่ว่าตอน progress ไว้ผม progress หล่อมากเลยนะครับจริงๆ
ถูก
มากตอน progress ไว้ผมนะครับหล่อมาก จริง
แล้วตอนผมสั้นเป็นไงบ้าง
ไม่หล่อ
ๆตอนผมสั้นก็ออกไปทางน่ารักมาก
ครับผม
ได้อยู่เป็นอยู่ต่อได้ คู่สองคือคู่ไหนลูก
ฝั่งไหน
สองเปิ้ลมาวินนะ
เปิ้ลมาวิน
คู่ไหน
คู่ใคร
ไม่เขาไม่ได้เป็นคู่กันค่ะ แต่ว่าเขาชอบโน่ค่ะ คนนี้
ขยับมาขยับมา
มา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 
ใครชอบ
น้องกีดน้องกีด
เอาคิดกัน
นี่แล้วเอาเข้าไป
ตรงกลาง
อย่าเตะสายเขา
สวัสดีครับ
ถามว่าอะไรคุณแม่
เป็นยังไงบ้างเราต้องมาเป็นคนที่ชอบเขาใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ก็ สนุกดีครับ <laughs> ถือว่าพบอะไรแปลกใหม่เป็นประสบการณ์ในการทำงานเลยประมาณนี้ครับในเรื่อง Love Sick ครับผม
เราเคยได้ดูมาก่อนไหมครับพอรู้ว่าจะต้องมาเล่น
เคยผ่านถ้าเรื่องการทำการบ้านอะไรพวกนี้ก็เคยมาบ้างครับ แต่ถ้าแบบเคยดูตอนเด็กไหมอาจจะยังไม่เคยเลย
การแสดงเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ถือว่า เป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบผมแบบเหมือนตัวผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยประมาณนี้ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่เราเล่นวาย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการออกกองเล่นหนังและซีรีส์เลยครับ
น้องโฮปน้องโฮปค่ะ
ก็บอกว่าลูกบอกทำไมล่ะ คุณที่การมารู้ อันนี้ หมอ
ชีวิตจริงเขาเป็นหมอ
ที่มีสกายเป็นยังไงบ้างกับบทบาทที่เราได้รับลูกมองกลาง
ก็ตัวบทบาทพีทเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายนิสัยผมอยู่แล้วพีทก็เป็นเพื่อนของเอิญเป็นรองประธานเชียร์ครับ ก็จะคอย support เพื่อนเอิญเอิญอยู่ไหนพีทก็อยู่ด้วยครับ
อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกของเราเลยไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกเลยครับ
มันต้องมีปรับตัวยังไงบ้างหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ จะมีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็จะมีการที่ปรับตัวในเรื่องของการเข้ากองครับ ด้วยความที่ผม ยังไม่เคยมีประสบการณ์ครับก็เลยต้องค่อยๆเก็บประสบการณ์เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
พอดูจบไอ้พอถ่ายจบแล้วได้ดูรู้สึกไงบ้างเห็นเราในจอ ได้ดูยัง
ยังครับผมจะเห็นเป็นตัว Special Episode ที่เห็นไปแล้วครับ เนื่องจากว่าตัว Special Episode ที่แล้วเป็นตัวการเวิร์กช็อป ก็รู้สึกว่าเห็นจุดที่ตัวเองอยาก improve ครับ ก็คิดว่าอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ แล้วก็วันนี้ก็ลุ้นที่จะได้มาดู episode 1ด้วยกันครับทุกคนครับ
อ่ะถัดไปคนต่อไป
คนไหนที่ยังไม่ได้พูดขึ้นมาเลย
ไปเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยสกายมาแล้วน่ารักมากสกายกับเชน คนนี้เป็นคู่กับสกายกับเชน
เริ่มเลยลูก
แนะนำรับบทเป็นอะไรครับลูกรอบหนึ่ง
ครับชื่อสกายนะครับรับบทเป็นมาวินครับ ครับชื่อเชนครับรับบทเป็นเปอร์ครับผม
เราสองคนได้ดูเวอร์ชันเก่าไหมครับพอกันดู
ก็ ตอนแรกยังไม่ได้ดูครับแต่พอแบบรู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปดูแล้วก็อ่านนิยาย
ก็เหมือนสกายเลยครับ ก็ถ้าถามว่าตอนเด็กได้ดูไหมไม่ได้ดูครับ แต่ว่า พอได้รู้ว่าเล่นบทเป็นใครก็ย้อนกลับมาดูครับ
อันนี้คือเราต้องเล่นคู่กันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มันต้องปรับยังไงบ้างพอรู้ต้องคู่กัน
ตอนแรก
เกลียดกันมาไม่เกลียดกันใช่ไหม
อ้าว
ไม่เกลียดกันใช่ไหม
ไม่เกลียดครับ
ไม่เกลียด เป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าจะได้เล่นคู่กับเชน เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรเลย แต่พอได้มาเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่า จะปรับตัวยากหน่อย เพราะว่าอยู่กันคนละเรียนคนละโรงเรียนแล้วก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่พอได้มาคุยกันปรับความเข้าใจรู้จักกันก็ รู้สึกดี
เป็นไงบ้างพอต้องมาคู่เขา
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักเลยครับแบบไม่มีแบบคนที่สนิทใกล้ๆตัวแบบสนิทต่อๆไม่มีเลยครับ ก็ ปรับตัวกันก็พูดคุยกันว่าแบบ ว่าเราเล่นคู่กันอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปลูกคนไหน
สามคนเลยค่ะแม่อันนี้เป็นรักสามเศร้าเราสามคน
ถามเลยเหรอลูก
แนะนำตัว character เป็นอะไรแล้ว ความสัมพันธ์เราสามคนเป็นยังไงเริ่มจากไหน
นี่ก็ได้สวัสดีครับ ผม NJ นะครับ รับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับโตโต้ครับรับบทเป็นมิกครับ สวัสดีครับโฟครับรับบทเป็นพี่
ของเรามันยังไงสามคน
สามคนน่าจะรักสามเศร้าครับ
ใครสวยสุดใครสวยสุด
ใครสวยสุด
เขาแย่งใคร
ใครเป็นตัว
โตโต้สวยสุดครับ
เป็นตัวต้นเรื่องเหรอ
ใช่ครับตัวต้นเรื่องเลย
แล้วเราบาดหมางกันยังไง
บาดหมางไม่ น่าจะไม่ถึงขั้นบาดหมาง แล้วก็ คือ
เรามีดีอะไรเรา
จะเรียกว่ายังไงเดียก็แบบว่า ตอนแรกเขาก็อยู่ด้วยกันดีๆ ใช่ ตอนแรกผมแค่อยากให้น้องมาเจอความรักดีๆเฉย แต่แบบว่า พอแบบว่าดูไปดูมาผมว่าเจอผมน่าจะดีกว่า
เรามีจะเสริมไหม เขาดีกว่าเรามีจะเสริมไหม
ก็น้องเขาน่ารักอะครับแล้วด้วยความเป็นประธานนักเรียนอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะจีบๆหน่อยในโรงเรียน แล้วตัวละครโอมก็เป็นเพื่อนของผมเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน เขาก็ต้องช่วยผมจีบน้องอะไรอย่างเงี้ย พี่โอมก็จะผลักผมให้ไปจีบ
เราต้องเป็นไงเราสวยสุดตรงนี้เขาแย่งเรา
ก็
พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจกันว่าเราไปแก เพื่อนแย่งเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินอายครับ
เคยมีในชีวิตจริงมันเคยมีบรรยากาศดีไหมว่ามีคนมาแอบชอบเราเยอะๆเนี่ย
ไม่เคย
แล้วพอตอนในซีรีส์มันเป็นคนมาชอบเราเยอะๆรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแปลกครับเพราะว่า ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงเลยครับ
ทำไมชีวิตจริงมันดราม่าหนักมันเศร้าเลย มันยังไงลูก
มันไม่ได้มีคนชอบอย่างนี้
โอ้
โหลูกเราต้องมีดีมากเลย
แล้วเมื่อกี้เขาเกทับมาเราถ้าเราต้องเลือกเราจะเลือกใคร
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
เดี๋ยวสิไม่ไงแล้วไม่ก็หรือว่าเป็นสเปคยังไงเป็นสเปคไงที่เราชอบในตัวละคร
ก็ พูดน้อยๆแล้วกันครับ
<laughs>
สรุปคือสองคนก็ไม่เข้ารอบ
มีคำถามจากทางบ้านเขาบอกน้องฟุ๊กเก่งมาก
ผมเหรอ
เหมือนหมูเด้งเด็กลองได้ไหมลองดิ
เต้นเหรอ
เต้นเหรอเต้นเก่งมาก
หมูเด้งเต้นไงครับ
หมูเด้งเต้นยังไง
อะไรเด้งๆไม่เบาจัง
เบาๆครับเบา เรียบร้อยครับเป็นประธานนักเรียนต้องคีบลุกหน่อย
ไงล่ะ
อย่างว่าแหละเนาะเด็กเด็กชมรมดนตรีมันจะไปสู้ประธานนักเรียนได้ไงอ่ะ
สู้ดีไหมเขา
ตอนจบได้เลย
เป็นไงพอเราถูกเขาแย่งขนาดนี้
คนกลางรู้สึกยังไงตอนนี้
เขาขิงแย่งเราแล้วนะ
ดูไม่ถูกเลยครับ
ไม่รู้เลยครับ ไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหม ไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหม
แต่ผมไม่พูดแล้วนะเพราะว่าน้องบอกว่าชอบคนพูดน้อย ข้างหลังขึ้นมาเลย
คุณน้องกลับมา
คู่เรา
เมื่อกี้ผมจมไปแล้ว
อาจจะ
เราต้องสู้อ่ะเราสู้พูดถึง EP แรกหน่อยแฟนๆจะได้รับอะไรจาก EP นี้บ้าง
ได้รับอะไรจาก EP แรกเหรอครับ ก็ได้รับแบบความเป็นสมัยนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าแบบความทันสมัยสิความเป็นสมัยนี้
ความทันสมัยมากขึ้น
ทันสมัยมากขึ้น
แล้วก็แบบได้รับความสดใสจากพวกเราทั้ง 27 คน 27 นะพี่ 27 ครับ 27
เยอะมาก
27 ครับ
ก็จะเห็นความป่วนของพวกเรา
ใช่
ในจอ
ทุกวันนี้ก็ป่วนครับ ใช่
คนที่เคยดูซีรีส์เนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดถึงซีรีส์นี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าซีรีส์ภาคเนี้ย 2024 มันจะทำให้คนเขาหายคิดถึงซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่ามันมีกลิ่นอายเก่าๆอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนหายคิดถึงแน่นอน ผม
คิดว่าเราทำถึงไหมคะ
คิดว่าเราทำถึงไหม ก็ต้องรอชมเอานะคะ
unseen love scene มีไหมคะ
love scene
scene
อ่ะเราเล่าเลยไหม
เอาแบบ spoil ว่ามันเผ็ดร้อนแค่ไหน
ถ้าใน teaser ก็มีแบบหน้าใกล้กันนิดนึง
ขนาดไหน
ขนาดนี้
อะไรวะเนี่ย
สาววาย
ทำถึงเกินเลย
ตายแล้ว
อ่ะแล้วเราคาดหวังยังไงบ้าง EP 1กระแสตอบรับ
EP 1ก็
คาดหวังแค่อยากให้ทุกๆคนที่แบบติดตามชอบ อยากให้แบบว่า อยากให้ไม่ผิดหวังกัน แล้วก็อยากให้แบบเป็น Love Sick ในเวอร์ชันแบบที่พี่ๆอยากให้เป็นครับ
อยากให้ทุกคน joy กับมันดีกว่า
ใช่
ครับ
นี่นอกจากนักข่าวจะเป็นสาววายเห็นว่าในแก๊งมีเป็นสาววายด้วยใช่ไหมคะใครยกมือเดี๋ยวนี้เลยสารภาพ
โตโต้หรือเปล่า
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
อ๋อ
ไหนเล่าหน่อยสิลูก
โต๊ะจิ้นไข่ลูก
จิ้นใคร
โตโต้จิ้นใครโตโต้จิ้นใคร
พี่เอินโนครับ
ฮะโอ้ เอิญโน่ล่วงเลย
ใครนะ
เขาบอกว่าเอิญโน่
โน่
ทำไมถึงไม่สลับคู่
มีรอบเดียวลูก
ทำไมอ่ะทำไมเราเชียร์คู่นี้อ่ะเราไม่เชียร์ก็นอน
มันฟินดีใช่ไหม
แป๊บนึงรอเขาตอบกันลูก
เราหึงเหรอเราหวงเหรอ
สกายบอกว่ารอติดตามครับ
เอาฝาก
อ่ะ
แซลมอน
ก็ขอฝากนะครับ Love Sick 2024 นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนแล้วก็สามารถดู EP แรกได้ทางช่อง 9 MPOT HD กด 30 ครับแล้วก็
เวลา
เวลา 5 ทุ่มครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
สามารถดูย้อนหลังได้ที่
ช่อง YouTube Cheer 51 ครับ แล้วก็แบบ uncut ก็เป็นที่ไอฉีครับ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
หนูยืนซ้อนไหล่กันดีๆลูกเดี๋ยวพี่เขาเก็บ insert เดี๋ยวไม่เห็นหน้า
ซ้อนไหลกลาง
อันนี้หนูเบียดกันเกินคนสวย
ตรงกลางก่อนลูกตรงกลางก่อนนะ
โอ๊ย
หนูขยับตัวออกหน่อยลูก
เดี๋ยวให้มันเป็นจังหวะ
อ๋อโอเคโอเคครับพี่
อีกนิดเดียวหน้าติดกัน
กลางกลางกลาง
ครับเอาหน้าเข้าไป
ต้องที่ต่อนะคะ1 2 3 นะ1 2 3
เจไปไหนเจไปอยู่ข้างหลังทำไม
กล้องหน้ากล้องหน้า
เนาะเด็กๆได้ยังได้ยังอ่ะขอมือถือข้างล่างนะเด็กๆนะ1 2ที่ขอบคุณค่ะนี่นะคะนี่นะค่ะ
เอาอย่าหา
ทุกคนแถวหน้า แยกออกจากกันนิดเดียว
ขยับออกจากตัว
นิดเดียวถูกต้องไม่เห็นเบื้องหลังถูกต้อง
ลืมบทเรียนนี้ลืม
อ๋อลืมไปคนสอนเพิ่งมาถึง
นี่นะคะสีแดงนะคะมือถือข้างหน้านะคะ อันนี้นะคะ
ก็ห้ามหาย
1 2 3ขอบคุณครับ
ก็ต้องนี้นะคะ
โอเค เป็น feel insert แบบว่าโบกไม้โบกมือทำหน้าน่ารักใส่พี่ๆได้เลยจ้า
อ๋อ
ขออันนี้ก่อนนะ
มือคนละยี่
มองไกลๆครับ
มองไปทางเดียวกัน เริ่มจากฝั่งโน้นไป
ฝั่งนู้นไป
อุ้ยน่ารักมากค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมาตรงกลางน่ารักอุ้ยน่ารักมาก
อ่ะคุณโซสัมภาษณ์ต่อค่ะ
อ่ะกล้องช่องเก้าหน่อยลูกไป เออตรงกลาง
ไหนกล้องช่องเก้ายกมือหน่อย เอามาถ่ายรูปเลยมา
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
ขอช่องเก้าหน่อยลูกนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองเอาขอท่าน่ารักน่ารักหน่อยเร็ว เอาเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอถ่ายไม่ใช่เลยครับ
มองกล้องหลักก่อนนะลูก
นี่เลยแทรกลงหน่อยแทรกหน่อยแทรกแบ่งเพื่อนหน่อย โอเคครับหนึ่งสองนี่ โอเคครับ
โอ้ยหัวเลยเนี่ย
น่ารักมาก
เหนื่อยเลย
แล้วมีคนไหนอยากจับเดี่ยวไหมคะ